เอ้พี่ฟาร์มครับ
น่าว่าไง
จากครั้งที่แล้วเนี่ยพี่ทำจาวิใช่ไหมครับ
อ่าใช่
วันนี้พี่มีอะไรจะมานำเสนอครับ
อ่าตอนเนี้ยมันกำลังเป็นเทรนด์เลย
เป็นเทรนเลยเหรอครับ
ใช่รู้ไหมว่าเป็นเทรนด์อะไรช่วงนี้
มันเป็นเทรนอะไรครับช่วงนี้
อ่ะเรามาดูกันละกันว่ามันคือเทรนด์อ่ะน้องบีมวันนี้เรามาแบบ สบายสบายชิวๆแล้วกันเป็น CSAG นั่งเล่นนะ
อ่าครับผม
อ่ะนี่ไงน้องบีมที่พี่บอก
เครื่องอะไรครับเนี่ย
เครื่องเขย่าโคอาล่ามาช
โคลามัชอันเนี้ยเหรอครับ
ใช่แล้วน้องบีมรู้หรือเปล่าว่าการเขย่าโคอาล่ามาช แบบเนี้ย5,000 ครั้ง ถึงจะได้เป็นก้อนกลมๆคล้ายๆช็อกโกบอล
ต้องเขย่าตั้ง5,000 ครั้ง
ใช่แล้ว เฮ้ยอันนี้ถนัดเกินไป ถ้าเกิดเขย่าครบ5,000 ครั้งแล้วมันจะกลายเป็นช็อกโกบอลเป็นรูปกลมๆนะฮะ
งั้นผมก็เมื่อยมือตายเลยดิ
อ่า เครื่องนี้จะช่วยน้องได้ แต่พี่ขอยกเครดิตเครื่องนี้ก่อน เครื่องเนี้ย มีเป็นรุ่นพี่เพื่อนพี่ ที่ชุมนุม robot เป็นคนทำ
อ๋อจากชุมนุม robot นี่เอง
ใช่เพื่อนพี่ชื่อนัทอยู่คณะวิศวกรรมชุมนุม robot นะ
ครับ
เขาว่างมากเขาเลยทำขึ้นมาแล้วเพลินว่าพี่เกิดไอเดียพี่อยากจะให้จาวิทของพี่เนี่ย มันสั่งงานไอ้เครื่องนี้ได้บ้าง
อ๋อพี่จะสั่งให้มันเขย่าโคลามัชผ่านจาวิท
ใช่อ่ะน้องบีมไปเปิดโปรแกรมสิ
เยส อ๋อเปิดโปรแกรม
เฮ้
Hello farm, what do you do?
Check the box.
Switch on. What else?
Play music.
Music on.
วันนี้ชิลไหม เราก็รอมันเขย่าให้ครบ5,000 ครั้งนั่ง
แล้วจะได้ก้อนกลมๆ
แล้วเราก็นั่งฟังเพลงไป
อ๋อนี่คือการฟังเพลงไปด้วยแล้วก็รอก้อนกลมๆจากการเขย่าโคลามัชด้วย
ถูก
เป็นความพี่เก่งมากเลยครับ
อ่า
สั่งได้ด้วยจาวิท ผมว่ามันน่าจะครบ5,000 ครั้งแล้วนะครับพี่ฟาร์ม
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่จะสั่งหยุดนะ
อ่าครับสั่งอยู่เลย
เฮ้ เฮ้
Hello farm, what do you do?
Stop.
I cannot understand. What else?
Stop. Stop.
โอ้โหมันอยู่แล้ว
Switch off.
มันอยู่แล้วพี่ฟาร์ม
โอ้ขอบคุณพระเจ้า
What else?
Bye bye.
มันคงสั่นมานานมันเหนื่อย
Bye bye farm.
โอ้ดีนะยังรู้ว่าพี่พูด bye bye อ่ะมาโอเคเรามาดูผลงานของเราดีกว่าน้องบีม
ครับผมมา นี่ผมเขย่าเครื่องนี้เขย่ามากี่นาทีแล้วครับเนี่ย
ไม่รู้จำไม่ได้
เกือบชั่วโมงถึงไหมเนี่ย ครึ่งชั่วโมงได้แล้วมั้งเนี่ย
เป็นไกลมั้ยสิ
นี่ครับ
เขาว่าจะจริงหรือเปล่า อ้าวตัดโดนหรือเปล่าวะ
ไม่ครับ ไม่โดน
เฮีย
ไอ้ยา
แหม่แบ่งกันคนละครึ่งกินแล้วกัน โอเคครับ CSAG นั่งเล่นจบเพียงเท่านี้ครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย แดกดิ คนละครึ่ง
นี่ผมหยุดได้แล้วใช่ไหม
อยู่ได้นะ